รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครั้งแรกของการจับเงินแสนที่ลอยมาจากฟ้า
จับแสนเลยครับผม
นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณจับเงินแสนกลับบ้านไปแบบฟรีๆ
มาแล้ว มาแล้วเอา
ไปชมกันเลยครับ ว่าวันนี้รายการจับแสนมือเปล่าจะไปที่ไหน และวันนี้เราก็ได้เลือกมาตลาดที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีของคนในย่านบางพลี นั่นก็คือตลาดทิพย์เกสรนั่นเองครับ ว่าแล้วก็ไม่รอช้า เพราะว่า3พิธีกรของเราก็กำลังลงพื้นที่ไปชักชวนชาวตลาดทิพย์เกสรมาเล่นเกม เพื่อไปลุ้นเงินแสนกันครับ โอ้โห วันนี้มีผู้ที่มาสมัครเล่นเกมไม่น้อยเลย ชักจะตื่นเต้นแล้วนะครับเนี่ย
อยากลองลุ้นเงินแสนดูค่ะวันนี้เผื่อได้จะไปทำหน้าใหม่
เจ๊มนกาแฟโบราณนะคะ วันนี้ถ้าจับเงินแสนได้นะคะ จะเอามาปรับปรุงร้านให้สวยขึ้นดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พบกับพวกเราในรายการจับแสนมือเปล่า ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดทิพย์เกสรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์การเล่นเกมของเรา
โอ้
เราจะมีสินค้าทั้ง 20 อย่างนะครับ อยู่ในตลาดทิพย์เกสรของเราครับ
ครับผม อ๋อ
ตลาดนี้มีสินค้าตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ
เดี๋ยวนะนี่เรือรบ
เกมของเราชื่อว่า สแกนกรัม
สแกน
ชื่อเกมฟังแล้วเหมือนอยู่ในรายการผี แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ในเกมนี้ทั้งสองทีมจะต้องใช้สายตาในการสแกนกะน้ำหนักของแต่ละชิ้น เพื่อเลือกมาชั่งน้ำหนักในตราชั่งของทีมตัวเองทีละครั้งครับ โดยแต่ละครั้งที่ชั่งน้ำหนักของที่เลือกก็จะต้องเพิ่มขึ้นทุกครั้ง ถ้าทีมไหนที่เลือกของมาชั่งแล้ว น้ำหนักลดลง ก็จะเป็นทีมที่ตกรอบไปนั่นเองครับ ทีนี้แต่ละทีมก็ต้องใช้สายตาคาดเดาน้ำหนักของให้ดีๆครับ แต่ว่าจะไว้ใจทางทีมงานได้ไหมล่ะครับเนี่ย แต่ละชิ้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ก็เป็นได้
คิดว่าเขาจะมาขาย
คิดว่าของบางชิ้นนะคะ คิดว่ารายการอาจจะต้องเอามาหลอกเรา
ตอนนี้เราจะให้ทั้งสองทีมนะเลือกตัวแทนมาหนึ่งท่านมาเป่ายิงฉุบกัน
ได้ครับ
ใครชนะสามารถได้เลือกเล่นก่อนหรือเล่นหลังก็ได้ ได้แล้วโอ้ยได้อย่างไวพี่ชายกับพี่โบ ผมนับ1 ถึง 3พี่ออกอาวุธนะ1 2 3อ้าวทีมสีแดงเป็นฝ่ายชนะ จะเลือกเล่นก่อนหรือเล่นหลังครับ
เล่นหลังครับ
ถ้าเขาผิดพลาดก่อนเขาตกรอบก่อนใช่ไหมทีมสีน้ำเงินเลือกสินค้าเลยครับว่าชิ้นไหนจะเป็นชิ้นแรกครับ
ตอนแรกคิดว่าจะเลือกเบอร์ 13 นะเปลี่ยนใจแล้วเอาเบอร์ 15 แทน
ถั่วงอก
ถั่วงอก
หนักหรือเบา
หนักหรือเบาหนักหรือเบา และถั่วงอกอุ้ยตีมือแตกพี่แจ็ค
ล้อเล่น
พี่แจ็คหนีบเลย
และถั่วงอกนะครับหนัก1 ขีดโอ้โหขยับนิดเดียว
มีแววชนะเข้ามาในหัวแบบประมาณ 70 80 90% แล้วปิ้งขึ้นมาแล้วเราเพราะเรามองแล้วว่าอะไรที่เราจะต้องเลือกระดับ 1 2 3
ทีมสีแดงเลือกสินค้าเลยครับ
เบอร์ 7 ครับ
สำลี
ตกเลย
คิดว่าเบาที่สุดแล้วอ่ะมี2ตัวเลือกตอนแรกถั่วงอกกับสำลีแต่ทางเขาเอาถั่วงอกไปแล้วทางเราก็เอาสำลี
มาดูกันโอ้โหโอ้โหมาดูกันข้างหลังลุ้นกันใหญ่
หนักหรือเบา
หนักหรือเบาหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่หนัก120 กรัมครับผม ตอนนี้กลับไปที่ทีมสีน้ำเงินครับ สินค้าชนิดต่อไปจะเลือกเป็นหมายเลขอะไรครับ
ขอเลือกเป็นเบอร์ 18 ครับผม
สมาร์ทโฟนนั่นเอง
สมาร์ทโฟน
ไป
ต้องหนักกว่า1 ขีดนะจ๊ะ
หนักกว่า และเอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขยับนิดเดียว
เกิน1 ขีดเปล่า
และสมาร์ทโฟนของทีมสีน้ำเงินหนัก 2.5 ขีดครับผมโอ้โห2 ขีดครึ่ง 2.5 ขีดนิดเดียว
เป็นไงสีแดงเราปรึกษายังครับต่อไปจะเอาอะไรดี
เบอร์ 14 ครับ
ข้าวสารนะครับ
ข้าวสารครับผม
หนักหรือเบา
หนักกว่าหรือเบากว่าครับ หนักกว่าหรือเบากว่าครับ เอ้ย โอ้ยหนักกว่าครับผมและข้าวสารหนัก4 ขี
4 ขีดโห
ด หนักกว่าถือว่าผ่านนะฮะถือว่าผ่านนะครับได้ไปต่อนะ
โอเคพี่
ชั่งกันไปทีมละ2ชิ้นแล้วครับแต่ทั้งทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงถือว่ายังคงคุมลำดับน้ำหนักไว้ได้อย่างดีครับค่อยๆขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดไม่น่าเชื่อว่าชาวตลาดทิพย์เกสรจะมีทักษะในการสแกนกรัมเก่งกันถึงขนาดนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำหนักของทางทีมสีแดงจะพุ่งขึ้นมากกว่าทีมสีน้ำเงินอยู่ไม่น้อยแล้วครับแบบนี้ก็ทำให้ทีมสีแดงเลือกของได้ยากมากกว่าแล้วล่ะครับ
ทีมสีน้ำเงินครับสินค้าชิ้นต่อไป
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินกำลังประชุมกันอยู่ครับว่าจะเลือกเป็นน้ำผึ้งหรือว่าน้ำมันพืชดีซึ่งทั้งสองอย่างนั้นก็มีปริมาณเท่ากันเลยซะด้วย
ต้องตัดสินใจแล้วครับ
และทีมสีน้ำเงินเลือกเบอร์ 10ครับเบอร์ 10
เบอร์ 10ครับผมน้ำมันพืชนะฮะ เอ้ย
หนักเหรอ
หนักมากเลย
หนักมากเลย
ถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วว่ามันมีมวลความหนักน้ำผึ้งมันจะเหนียวมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมันเราเลยเลือกน้ำมัน
หนักหรือเบา
เท่าไหร่
หนักหรือเบา หนักหรือเบา
หนักหรือเบาครับมาดูกัน
เชฟ เชฟวับ
ไอ หนัก9 ขีดครับ
โอ้ย
หนักกว่าถือว่าได้ไปต่อ
ครับพี่แจ็ค
เราจะเอาอะไรดีสีแดงอ่ะ
เบอร์ 17 ครับ
ปลาสลิด
ปลาสลิดของทีมสีแดง
หนักหรือเบา
หนักหรือเบาครับ
หนักกว่าหรือเบากว่า
หนักหรือเบา มาดูกัน ปลาสลิด
โอเค
หนัก 1.4 กิโลกรัม
โอเคโอเคโอเค
ถือว่าได้ไปต่อครับผมหนักกว่านะ
โอ้โห ทีมสีแดงผ่านแบบฉิวเฉียดไปเลยครับถือว่ายังแม่นใช้ได้ มาดูทางฝั่งสีน้ำเงินบ้างครับว่าชิ้นต่อไปคืออะไร
ทีมสีน้ำเงินเลือกอะไรครับ
เบอร์ 13 เบอร์ 13
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามขึ้นเลย
เดิมนะครับน้ำหนักของน้ำมันพืช9 ขีดนะฮะต้องหนักกว่า9 ขีดนะครับ ถ้าเบากว่า9 ขีด ตกรอบเลยนะครับ หนักหรือเบามาดูกันครับดัมเบลหนักหรือเบาฮะ อ่ะเอ้ยเออ
เฮ้ยหนักเหรอ
ดัมเบล และดัมเบลหนัก6 ขีด
เฮ้ย โอเคโอเค
ในใจมั่นใจเลยว่าดัมเบลเบาค่ะ
คิดว่ารายการน่าจะสับขาหลอกนะคะ แต่พอดีสีน้ำเงินเขาดวงไม่ดีค่ะ เขาตกรอบไปก่อนเราก็เลยเข้ารอบ
ถึงจะตกรอบไป แต่ทางทีมสีน้ำเงินก็ขอแดนส่งท้ายกันสักหน่อยครับ แม่ไปคึกมาจากไหนครับเนี่ยพี่ชาย
ไอ้ดัมเบลมันต้องมาตรฐานสากลมันต้องอย่างน้อยๆมันต้องข้างละครึ่งกิโลป่ะไอ้นี่ผมโทษใครอ่ะน้อยใจ โดนหลอก
และตอนนี้ก็ผ่านเกมแรกไปแล้ว ก็ดีใจกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ไอเรามันแชมป์ว้าว